ภาพประวัติศาสตร์ BLACKPINK ได้ใกล้ชิดสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ในลอนดอน ทำเอาแฮชแท็ก BLACKPINK พุ่งทะยานติดเทรนด์ตั้งแต่เช้า หลังเห็นภาพสี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และ lisa ปรากฏตัวพร้อมกันที่งานเลี้ยงฉลองในโอกาสครบรอบ 140 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต Korea State Banquet ณ พระราชวังบัคกิงแฮม กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ งานนี้สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงออกมาต้อนรับสาวๆ BLACKPINK ด้วยตนเองในฐานะแขก และยังได้กล่าวถึง BLACKPINK ในสุนทรพจน์อีกด้วยว่า เป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งที่เห็นคนหนุ่มสาวของเกาหลีตระหนักถึงปัญหานี้ เราขอปรบมือให้จีซู เจนนี่ โรเซ่ และ lisa หรือที่รู้จักกันในนาม BLACKPINK สำหรับบทบาทของพวกเขาในการส่งสารเรื่องความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม ให้ผู้ชมทั่วโลก ในฐานะทูต UK's Presidency of COP26 และต่อมายังเป็นผู้สนับสนุน UN Sustainable Development Goals เรารู้สึกชื่นชมที่พวกเขาสามารถให้ความสำคัญกับเรื่องสำคัญเหล่านี้ได้ ไปพร้อมๆ กับการเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก